สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับ เป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เราใช้หาเลขเพื่อ หาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร หลักร้อยนะครับสูตรที่5นะครับผมเลขดับร้อยสูตรที่5นะครับสูตรที่เราใช้10ครั้งที่4บวก1คงที่นะครับผม นะครับใช้10นะครับ10ครั้งที่4นะครับบวก1คงที่นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับงวด16สิงหานะครับ0บวก1ก็ได้1นะครับได้1เป็นเลขดับออก811นะครับผมหลักร้อยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1นะครับผม3บวก1เป็น4ได้4เป็นเลขดับออก997หลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข4นะครับผม ก็16กันยานะครับผม4 1เป็น5ได้5เป็นเลขดับออก083นะครับหลักร้อยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข5นะครับ5ดับ5ไม่มานะครับผม ก็1ตุลานะครับ2 1เป็น3ได้3เป็นเลขดับนะครับออก893หลักร้อยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับ16ตุลานะครับ1 1เป็น2ได้2เป็นเลขดับออก051นะครับหลักร้อยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาครับผม ก็1พฤศจิกนะครับผม1พฤศจิก็4 1เป็น5ได้5เป็นเลขดับออก404หลักร้อยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับผม ก็16พฤศจิกนะครับ6 1เป็น7นะครับได้7เป็นเลขดับออก6 6 1นะครับหลักร้อยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผมแล้วก็1ธันวานะครับผม5 1เป็น6ได้6เป็นเลขดับนะครับออก994นะครับหลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับผม ก็16ธันวานะครับผมก็3 1เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับออก303หลักร้อยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับ30ธันวานะครับ1บวก1เป็น2ได้2เป็นเลขดับก็ออก628นะครับหลักร้อยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข2นะครับ2ดับ2ไม่มานะครับ17มกรานะครับ2 1เป็น3ได้3เป็นเลขดับงวด17มกรานะครับผมหลักร้อยสูตรที่5นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสวัสดีครับผม